หากล้องแม่อยู่หลายซึ่งไหนคุณ
อยู่ข้างนอกหรือ
แม่นบ่
สวัสดีจ้า
เปล่า
พี่น้องแม่บอกให้เก็บเอาไว้ใส่
ไว้นี่ละ
บอกอ่าโอเค
อืม
กินก๋วยเตี๋ยวย่ำมื้อแรงอืมนั่นน่ะ
กินเขาวแล้ว
เว้ยน้องบีมันกินเขาว
กินส้มตำ
แล้วเจ้ากินเขาวมาแล้วเดี๋ยวใส่ขากล่องไล่ตาบ่
เออออกมาไหนดิเอ้ยมึงตายอีน้องมึงเนี่ยเอ้ย
อันนี้ก็มาเอ้ยเงยอยู่เว้ย
เอามานี่ดูมื้อนี้มีความ
อ๋อมันบ่เห็นดอก
ภูมิใจมาฝาก
อย่าหันมาเด้อ
นั่นเอาเอาข้างนอกน่ะเอาไปแม่มึงไหม
เอามา
มันบ่เห็น
อันนี้เอา
เอาเอาเนี่ยเอาข้างนอกจะเห็นชัด
เปิดมามึงดู
นะ
คนมันสิเก่งบ่หาแต่ย่องมันก็เก่ง
อืม
บ่เคยหย่องเลย
บ่เคยย่องเลย
บ่หาแต่ย่องบ่ย่อง มันมันสิเหลืองพี่น้องสิเห็นบ่เดี๋ยวน้องบีสิขึ้นสิขึ้นอยู่หน้าหน้าจอให้มึงโอ้ยมันมันบ่เห็นว่าตาย
สีหมดทุกตัวเล
ซูมดิ
ย
มันบ่เห็นว่าตายว่าซั่นมันบ่
บ่เห็น
ซูมซูม
เห็นว่าดาว
มันขาว
ซูม
นี่นี่
ซูม
ซูม
ก็เอามือบังจั่งซี้แหม
บังบ่
บังอันนี้อะบัง
บังเครื่องข้างหลังแหม
อ๋อบังเครื่องข้างหลังนี่บ่
โอ้ยสูงเกิน
เป็นยูทูบเบอร์ได้แหม
น่ะเห็นนะ เลขที่ยี่สิบสี่
แตะหน้าจอ
แต่หน้าจอบ่อ่ะเลขที่ยี่สิบสี่
ซูมซูม
ซูมเข้าไป
นี่
ซูมอีกแล้วก็ละเลื่อนไล่ไล่
ท่อน ท่อนข้างล่าง นี่นี่ท่อนท่อนท่อนนี่พี่น้อง เกรดซีรวดนี่น้องไม้น้องไม้มะลิสาพันธุมพี่น้อง
น้องไม้ มาริสาพันพรมเก่งมากลูก
นี่ นี่
เย้
เลขที่ยี่สิบสี่เกรดเฉลี่ยสี่เมดสุดโตพี่น้องนี่นี่ช่องนี้
เอ้ย
เห็นปะอืมน้องบีสิเปิดให้มึงนี่นี่ช่องช่องนี้นะมึงไปน้ำกัน
เก่งมาก
แม่นบ่
นะคุณครู่ทรงเขามาเหลือเหลือยังไล่น้องบีพ่อนได้ทรง
เอาก็ได้เสียง เอาไปเรียน
นี่เห็นนะเกรดเฉลี่ย
ฮะ
เอาไปเรียนตี
เอาไปเรียน
บ่มีสาม
ไปเหรียญน้ำ
บ่มีเกรดสามจักตัว
ได้ซีเบิด
สามจุดอันนั้นบ่กับบ่มีเกรดสี่ลวดเลยพี่น้องนี่เกรดสี่ลวดเลย
เอ้ยดีใจดีใจ
อ่ะ ปริชาติ
ปาริชาติ
จะเอิ้นชื่อเต็มเขาหลาย
สาวผู้สนับสนุนหมูกระทะ
อ่ะ
หมูกันนะ
กินแน่
พากันนั่ง
อย่า
ภูมิใจไม่ใหญ่เพิ่นจนได้เข้ามาเอามื้อนี้
ได้เข้ามาได้ยิน
ได้ยิน
มาได้ยินพอดีบาทนี่
มาฮอดกำลังสิโทรไป เพิ่นเพิ่นว่ามื้อนี้กูเป็นคิดฮอดหลานกูจั่งใดบุว่าซั่นเพิ่นว่า
พอไงก็เลยว่าบ่นั่นแหละเขาไปนอนน้ำมันทะเลโตนหลานมัน
โอเคไปถามว่าใครรู้ครับ
ซื้อ ซื้อก๋วยเตี๋ยวใส่ละเอื้อยเพิ่น
อยากออกมาแน่คนเก่ง
อืม ผู้ใดผู้ใดอยากเห็นเดี๋ยวน้องบีส่งส่วนตัวให้ก็ได้โอ้ยแม่งบ่แม่นแม่งงูหรอก
เอาเอาไปหาเจ้าของที่ละบานอย่าเอามาหาพวกแม่ที่ละบานเจ้าของกิน
โอ้ใช่แล้วมึงไหม นั่งดิ
กินก๋วยเตี๋ยวพี่น้อง
เดี๋ยว
นั่งสิแล้วกินข้าวสามคาบล่ะ
เดี๋ยวจังอวด
ห้า
เดี๋ยวจังอวดเพิ่นลูกเก่งจังอวด
เดียว
อืมกินบะหมี่
สิหาว่าโอ้ยลูกเก่งอวดเนาะเก่งก็ต้องอวดแหละเนาะ
แม่น เก่งกะอวด
เออ เก่งการเรียนเนาะ
แม่น การเรียนได้พี่น้องโดยที่บ่ได้อันนั้นเลยน้องพิมพ์ก็สิไปล่ารางวัลคือกันเกรดน้อง
แต่พิมพ์ว่าแดนนั่น
น้องพันได้สอบก็เลยพันได้รู้
น้องมันสอบ อันนี้ผู้ใด
พี่แก่เฮียนเฮานี่ล่ะ
แก่ป้าบ่
ท่านจะจะเกิดเรื่อง
เกรดสีรวดเลย เดี๋ยวเพิ่นจะส่งเขาไล่ผู้ปกครองอีกพันได้เห็น
อันนี้ว่ามันสอนสอนเนี่ยอันนี้มันคือสอนเฉย
อันเฝ้ากินให้มันแล้วมันทั่วน่ะคุณเธอน่ะ
เอาน้อง เอาไปหอยให้แม่แน่ว่ามันสิเสีย
เขากินอยู่
อย่ามาขัดขวางการพิมพ์
เอามาใส่ลูกเอาไปหอยไว้ไปมันสิเหียบอกแม่กับลูกมันเข้ากันปั๊บปั๊บ
เห็นบ่ไม่บ่สดบ่ไม่
ว่ามีผู้ใดอยากเป็นหมูคือพวกเออพวกเธอสองตัวดอก
เอากินข้าวกันเมื่อละเด้เหลือบีบ่ได้กินข้าวเนาะ
พิมพ์พิมพ์พ่อได้กินไหมกะ
อันนี้กินสามเที่ยวแล้ว
แม่ยาว่าดิพี่ไม่ได้กินเลยพี่กินแค่รอบเดียว กินแค่รอบเดียวแค่สามจานอ่อนโง่หวานอร่อย
ซื้อมาอีกก็กินได้อีกเด้อ
แม่นซื้อมาอีกก็กินได้อีกเพิ่นขายฮอดหาทุ่มอยู่บ้านเฮาเด้อพี่น้องบ่ได้ไปฮอดตลาด
บ่ได้ไปตลาด
แล้วแม่ขายดึกจังคนเหลืองาน
เว้ยเขาเจ้านั่นเนาะ
เล็กน้อย
เขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเคยขายกรุงเทพเด้อเด้บ้านนี้เด้อบ้านเฮามันบ้านนอกมันต้องคนกินมันก็ต้องแล่นเข้าในเมืองบ้านนี้มันก็สำบายถุงละ30บาทบ่ได้แล่นฮอดในเมืองยาก
อืมเก็บมันรถป่านั่น
แม่นบ่ได้เปลืองน้ำมันรถไกลพร้อมฮอดห้าทุ่มเลาขาย
เจ็ดโลเนาะบ้านเฮาเขาในตลาดในอำเภอเส จากปากทางนั่นจะหกโล เข้ามาในบ้านอีกโลหนึ่งเป็นเจ็ดโลเจ็ดกิโล
พ่อใหญ่ก็กินแล้ว มันเป็นหยังได้ยันแบตโทรศัพท์ตัดเลย
อีกสิบห้าเปอร์เซ็นต์บ่แม่นบ่
เหลือสิบห้าเปอร์เซ็นต์มันสิได้พอแปดนาทีบ่บุ
เครื่องที่
ฮอดไสก็ฮอดหั้นล่ะ
ฮอดไสก็ฮอดหันละพี่น้อง
ตัดก็คือตัด หน้าที่เหรอ
พูดตรงมาจะโมงทุ่มหนึ่งบ่
โอ้โห
มันบ่ได้ทุ่มดอก
หกโมงกว่า
ตอนแรกอะเห็นเกียรติตอนแรกๆใช่ไหมอยู่ดีก็มาตีหิม
เย้เย้สันว่าพิมพ์
เออ แล้วก็หยุดไปสักพักหนึ่ง
แม่ว่า แต่อยู่ในความความคิดแม่แม่ว่าอย่าให้ต่ำกว่าสามจุดเก้าเด้อบัดนี้พอพอมาฮอดแม่แม่ว่าไม่ได้เท่าใดสั่นแม่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกลับมานั่นเท่าใดสามสามจุดเก้าบ่หรือหรือหรือเท่าใดแม่ถามบ่ทันบอกเด้แล้วพักหนึ่งน้องว่าได้สี่หมดว่าซั่น
อืม
ผู้พ่อก็แล่นมา
อืม
อีหลีบ่ว่าซั่นนั่งอยู่อู่ฟ้าวแล่นมาพอบ่พากันเสีย
ตาอยู่ในของโรงเรียนออกมา
ตาออกมาในห้องพอดียิ้มบุยบุยเออเพิ่นว่าได้ได้รางวัลจากแม่แดงพร้อมร้อยหนึ่ง
ผู้พ่อใหญ่เพิ่นให้รางวัลร้อยหนึ่ง
เออ เพิ่นดีใจนำหลานให้ให้รางวัลหลานร้อยหนึ่ง
ยายแดง
ยังอีเอิ่นอ้วนว่าซั่น
ยายแดงบอกว่า เอาเกณฑ์หาแล้วยายแดงให้ร้อยหนึ่ง
เพิ่นได้เกรดห้าเพราะว่าเอื้อยได้เกรดสี่แล้วแม่นบ่
อันที่หลายเฮ็ดได้เกณฑ์หาแล้วยายแดงให้ร้อยสองร้อยตะน้อง
เดี๋ยวยายแดงให้สองร้อยคันได้เกรดห้ายายแดงว่าเอื้อยเอาเกรดสี่ล้วนแล้วเด้เออลองพูดแม่เอ้ยฟังไว้เด้อหลานแม่สิเอาเกรดห้าน้องไม้ได้เกรดสี่ล้วน บอกยายไหม
ได้กินหมูกระทะ
ล้วนเขาสิล่าหมูกระทะแน่ๆว่าซั่นนั่นนั่นมันสิดีดเข้าตาเจ้าของมันสิก่อนสิได้กิน
อย่าเล่นอย่าเล่นของกินอันก็เล่นนั่นเอาของเล่นมาไว้
เจ้ามึงยามกิน
ไม่ได้ดูอะ
ไม่นั่นเอามาไว้
ไม่น้อยก็ดีใส่ตาเจ้าของแสบปานนี้แฮ่งปรุงเผ็ดๆ
อืม
เข้าตา
ของของยายต้อยจักสิเมืองได้บ่ได้ตกน้ำ
เอาอันนี้เราก็ซาวทันพอดีคันซั้นแม่นคัก
ตกน้ำว่าซั่นโทรศัพท์เว้าอยู่หน้าให้ฟัง พ่อใหญ่เว้าให้ฟัง
บ่แปดนาทีแล้วมันสิแบตสิหมดเปล่านำแบตไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณนะสำหรับคลิปนี้มีแนวมาอวยมาฝากมีแนวมาอวดพี่น้องอืมความดีใจ อืมกอบกู้หน้าตาสถานการณ์บ้านเมืองได้ กู้หน้ากู้ตาแม่ได้แล้ว โอเคปะเฮ็ดจั่งใดล่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้วนวันวันที่สามสิบไปสอบ สอบเรื่องห้องบัดนี้สามสิบเอ็ดไปรับวุฒิเอ้ยบ่แม่นไปรับวุฒิเขาเอิ้นหยัง
ไปรับใบ
เป็นรับไป
ไปรับใบเพราะว่าวุฒิไอ้วุฒิเพิ่นรับแล้ว
พูด พูดนั่นล่ะ
ก็วุฒินั่นแหละ
อืมรับ
พูดมสาม
อ๋อไปรับอันใบแท้ว่าหั้นเขารับอันนั้นซื่อๆเนาะ
เออ เออ บางอ้ายกับสิ้นเดือนคือกัน
แม่น ของอ้ายไป
ปัดฉิม
ปัจฉิมไปวันที่สิบสามของน้องแบนของน้องพิมพ์เป็นปีหน้า
แต่ว่าแต่ว่าตัวตัวกิ่งมันนั่นพูดวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดคือกัน
อืมผ่านแล้วผ่านแล้ว
พูด อืม
เยี่ยมมาก กดไลค์ทุกคน
ยกนิ้วอืม เลิศใหญ่แห่งหลาย
แต่ก่อนความภูมิใจมาฝากสวัสดีจ้า